สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมหนุ่มโคราชมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง สลิ่มและก็ม็อบนะครับซึ่ง ทำให้คนไทยคนในประเทศเนี่ยเห็นวันนี้ผมต้องมาตอกย้ำอีกทีหนึ่งว่า ไอ้กลุ่มคนที่บอกว่ารักชาติปกป้องชาติปกป้องอธิปไตยของแผ่นดินเนี่ยนะครับ คือไอ้พวกเสงเคลงพวกนี้นะครับโดยเฉพาะผมยกตัวอย่างเอาคนที่มันรู้สึกเคยคุ้นเคยกันนะครับอย่างนายจตุพรพรหมพันธ์เนี่ย ผมต้องถามนายจตุพรพรหมพันธ์ก่อนนะว่า คุณรักชาติแบบไหนวะ จริงๆเนี่ยผมไปฟัง อะไรนะลุงดิดที่เขาเชียร์ส้มเนี่ย เขาก็ตั้งคำถามจตุพรพรหมพันธ์เหมือนกันว่าตกลงจตุพรพรหมพันธ์เนี่ยมึงต้องการอะไร สุดท้ายเนี่ยคือมึงต้องการอะไรเดี๋ยวก็เรื่องนู้นเดี๋ยวก็เรื่องนี้เดี๋ยวก็ปกป้องชาตินู่นนั่นนี่ กลัวด็อกเตอร์ทักษิณจะมาโกงกลัวเพื่อไทยจะเข้ามาโกงนั่นนี่ สารพัดสารเพที่จะใส่ร้ายป้ายสี แต่ไอคนที่มันทำอยู่ทำไมไอคนที่แม่ง ทำเห็นต่อหน้าต่อตาอยู่ทำไมไม่ดำเนินการเนี่ยบอกตรงไปตรงมา จตุพรพรหมพันธ์กล้าไปตรวจสอบไหม กล้าไปตรวจสอบเรื่องของที่ดินนะครับ ที่เป็นที่ดิน ในเขตพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย โดยเฉพาะนะ ช่องสายตะกู ซึ่งเรื่องนี้นายวีระซึ่ง เคยฟ้องจตุพรพรหมพันธ์มาเนี่ยก็พูดชัดเจนว่า ยุคประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเป็นคนยกให้ ยกแผ่นดินเนี่ยนะครับก็คือไม่ประท้วงว่างั้นเถอะ คือทางประเทศนะครับซึ่งเป็น คู่พิพาทกับประเทศไทยเนี่ย เขามาตั้งคาสิโนคนของเขามาตั้งคาสิโนโดยทางการไทยในสมัยประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ไม่ท้วงติงไม่ประท้วงไม่อะไรเลยแล้วปล่อยให้ดำเนินการในการ ตั้งบ่อนคาสิโนนั้น เนี่ยผมถามหน่อย ขายชาติขายแผ่นดินไหม อันนี้ยิ่งกว่าเสียแผ่นดินนะครับตลอดระยะแนวของ คาสิโน ไปอีกกี่ร้อยกิโลอีกหลายสิบกิโลเนี่ย เป็นของประเทศไหน ทำไมถึงไม่ประท้วงทั้งที่อยู่ในพื้นที่นะครับเป็นพื้นที่ข้อพิพาท ที่ยังบอกเขตแดนตรงไหนไม่ได้ อันเนี้ยจตุพรพรหมพันธ์ทำไมไม่บอกว่าขายชาติขายแผ่นดิน หรือสลิ่มเองทำไมถึงไม่บอกว่าขายชาติขายแผ่นดิน หรือไอ้คนที่อยู่บนเวทีทั้งหลายทำไมไม่พูดเรื่องนี้ถ้าเปรียบเทียบกับกรณีนายกแพทองธารนะ นี่เอาแบบง่ายๆตรงไปตรงมา ทำไมพวกคุณไม่พูดบนเวที อ่ะอันนี้อาจจะดูไกลตัวไปแต่ในเรื่องของเสียดินแดนเสียแน่นอนครับเสียให้เขาไปแล้วแล้วเอาคืนไม่ได้ นั่นคือยุคประยุทธ์จันทร์โอชา ถ้าไม่เชื่อก็ถามวีระสมความคิดสิครับ เขาไปทำข้อมูลอะไรทุกอย่างนะครับจนออกมามีการฟ้องร้องมีอะไรต่างๆและคนที่นะครับ เป็นเจ้าของบ่อน เป็นเจ้าของคาสิโนเนี่ยตรงพื้นที่ช่องตะกูสายตะกูเนี่ย ใครครับ คนบุรีรัมย์ ทำไมไม่เปิดเผยล่ะครับรู้ดีไม่ใช่เหรอครับเก่งไม่ใช่เหรอครับทำไมไม่ไปทวงคืนประเทศอ่ะ แน่จริงนะจตุพรพรหมพันธ์คุณแน่จริงนะถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณตอบได้ทุกเรื่อง คุณตอบเรื่องนี้มา ตอบเรื่องนี้มา เอามายืนยันครับเอามายืนยันกันณปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้เลยว่าตกลงไอ้ช่องสายตะกูเนี่ย ที่เป็นคาสิโนเนี่ยเป็นพื้นดินข้อพิพาทเนี่ยจะเคลียร์กันยังไง จะว่ากันยังไง อ่ะอันนี้อันดับแรกนะถ้ารักชาติจริงนะหรือสลิ่มก็ได้ถ้ารักชาติจริงไปเอามาครับข้อมูลเรื่องนี้ ซึ่งนายวีระสมความคิดพูดออกมาอย่างชัดเจนและมีข้อมูลอย่างชัดเจนและมีการฟ้องร้อง นะครับยื่นไปยังศาลรัฐธรรมนูญยื่นไปยังปปช.แต่ไร้ผล เพราะอะไร ทำไมถึงไม่มีการตรวจสอบและไอ้พื้นดินข้อพิพาทตรงนั้นเนี่ยทั้งที่มีประชาชนคนไทยอยู่ เคยอยู่ตรงนั้นและถูกขับไล่ออก แต่รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ประท้วงไม่อะไรเลยตอบหน่อยว่านี่คือการขายชาติขายแผ่นดินใช่ไหม ยกให้เขาใช่ไหม มิน่าล่ะผมเห็นมีความสุขแฮปปี้กันนะครับกับประเทศที่เกิดข้อพิพาทกันเหลือเกินนี่ไง เลือกปฏิบัติไง ดัดจริตดอกทองนะครับว่ารักชาตินี่ไง ใช่ไหมสลิ่ม อ่ะอันนี้เรื่องแรกนะครับอ่ะเรื่องที่สอง การที่พรรคภูมิใจไทยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยคุณกุสุมาลาวตีเนี่ยนะครับไปยื่นไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับไปยื่นที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยกรณีที่นายอนุทินเนี่ยนะครับมีส่วนรู้เห็นในการเอื้อประโยชน์ให้กับตระกูลชิดชอบในกรณีของที่ดินเขากระโดง ซึ่งเป็นที่ดินของการรถไฟ มีการเตะถ่วงคดีมีการโฮคดีไว้ และไอ้ตรงเนี้ย เสียแน่ๆครับเสียแผ่นดินแน่ๆเสียแผ่นดินให้ตระกูลชิดชอบทำไมม็อบไม่ขยับอะไรเลยทั้งที่เรื่องนี้มันโจ่งครึ่ม มันรู้กันทั้งประเทศไทยเลย ว่านี่คือการโกงชาติครั้งยิ่งใหญ่มูลค่าเป็นนับหมื่นล้านกับที่ดินเขากระโดงเนี่ย ซึ่งเป็นที่ของการรถไฟเนี่ย ทั้งที่เห็นชัดว่ามี นะครับมีมูลความจริงนะครับ นายศักดิ์สยามชิดชอบถูกระงับนะครับถูกให้ออกจากความเป็นรัฐมนตรีเพราะสาเหตุนี้ชัดเจน อ้าวแล้วทำไมกลุ่มสลิ่มรักชาติกลุ่มม็อบรักชาติทั้งหลายทำไมถึงไม่ไปทวงคืน ทำไมถึงไม่ไปทวงคืนครับอันนั้นเสียแผ่นดินแน่ๆครับให้กับตระกูลชิดชอบคุณจะว่ายังไง ตอบมันสิครับเรื่องนี้ ถ้าแน่จริงถ้ารักชาติจริงอย่างที่ปากพูดอย่างที่ปากตอแหลเนี่ยก็พูดมาสิครับสลิ่มกล้าพูดไหมกล้าเถียงเรื่องนี้ไหม เรื่องเขากระโดงว่าพวกคุณไม่ได้โฟกัสเลยพวกคุณจะล้มอย่างเดียวคือกูจะล้มแพทองธาร คนอื่นทุจริตคนอื่นยกแผ่นดินให้กับประเทศอื่นคือกูไม่สนแต่กูจะล้มไงนี่ไงสันดานพวกคุณมันเป็นอย่างนี้ไง บางคนเข้ามาถึงก็เฮ้ยไม่สนใจอย่างอื่นอย่างอื่นโกงช่างมันนี่คือสลิ่มมาสารภาพเองอย่างอื่นโกงช่างมันไม่เป็นไรไม่ว่าจะประยุทธ์ไม่ว่าจะ เนวินไม่ว่าจะอนุทินไม่ว่าจะภูมิใจไทยจะทำอะไรก็แล้วแต่นั่นเป็นเรื่องรองแต่ต้องจัดการกับตระกูลชินวัตรก่อน เหตุผลแม่งโคตรควายอ่ะ เหตุผลที่แม่งไม่ make sense อะไรเลย นี่ไงสลิ่มอ่ะต่อมา คดีแม่งใหญ่โตอย่างมากครับยิ่งกว่าอะไรในประเทศนี้ก็คือคดีฮั้วสว ไม่พูดไม่อะไรกันสักอย่าง ไม่ขยับไม่อะไรเลยโดยเฉพาะจตุพรพรหมพันธ์นี่เงียบปากกริบเลยไม่พูดเกี่ยวกับเรื่องประเด็นนี้ ผมไม่รู้ว่าไปรับงานใครมาหรือเปล่า คนถ้ามันเป็นคนจริงจริงถ้ามันเป็นคนที่มีศักยภาพเป็นคนที่ทำเพื่อชาติบ้านเมืองจริงๆมันจะต้องทำยังไงครับเรื่องนี้เรื่องใหญ่เลยต้องเอาเรื่องนี้ก่อน เรายังไม่ได้เสียดินแดนไม่ได้อะไรเลยครับนายกไม่ได้ทำอะไรให้เกิดความเสียหายแม้แต่นิดเดียวเลย และผลถึงความเสียหายก็ไม่เกิดขึ้นอะไรเลย แต่จินตนาการไปว่าตีความหมายกันไว้ว่าไปอย่างง้วนอย่างนี้ขายชาติขายแผ่นดินว่ากันไปยกใหญ่ขนาดนั้นเลย แต่ยังไม่เสียแผ่นดินแม้แต่นิดเดียวมีหนำซ้ำยังได้รับความชอบธรรมในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีกต่างหาก กลายเป็น มีความผิดแต่ไอคนที่มันโกงอยู่เห็นร่วมกันทั้งองค์กรเลยแบบจะจะจ้งจ้งคือทำผิดต่อหน้าเห็นชัดๆว่าไอ้นี่แม่งขโมยของเขาเนี่ย ไม่อะไรไม่พูดไม่อะไรปล่อยไปนี่แหละคนรักชาติรักแผ่นดิน จตุพรพรหมพันธ์ คดีฮั้วสวเห็นชัดถ้าพวกคุณรักชาติรักแผ่นดินจริงๆพวกคุณต้องจัดการเรื่องนี้ก่อนแต่ทำไมไม่จัดการคปท.ทำไมไม่จัดการทำไมไอ้คนต่างๆที่ออกมาทำไมจงใจขับไล่แต่ตระกูลชินแต่ไอ้คนที่แม่งโกงยิ่งกว่าโกงเนี่ยยกแผ่นดินให้ประเทศอื่นเนี่ย โดยที่ไม่ประท้วงไม่อะไรเลยเนี่ยกลับไม่พูดแม้แต่คำเดียวนี่เหรอครับรักชาติมึงอย่ารักชาติแบบตอแหลครับ รักชาติก็รักชาติจริงๆอย่ามาใช้คำว่ารักชาติแอบอ้างเพื่อจะทำลายใคร ถ้าคนเรามันมีมาตรฐานนะมีมาตรฐานแห่งความเป็นธรรมจะมาอ้างตัวว่าเฮ้ยฉันออกมาปกป้องชาติปกป้องอธิปไตยของชาติเรื่องแรกเลยที่ต้องดำเนินการ เรื่องแรกเลยนะ คือเรื่องของที่ประยุทธ์จันทร์โอชา ยกพื้นที่นะครับ ยกพื้นที่ของเราเนี่ยนะครับให้กับประเทศที่เราเป็นคู่กรณีอยู่ นั่นก็คือ ช่องสายตะกู สามารถสร้างบ่อนคาสิโนสร้างอะไรได้หมดเลยและก็เป็นที่ของเขาและไม่มีการประท้วงใดๆทั้งสิ้นในยุคของประยุทธ์จันทร์โอชาจนนายวีระสมความคิดไปร้อง ก็เปล่าประโยชน์เพราะตอนนั้นประยุทธ์จันทร์โอชาใช้มาตรา 44 ในการควบคุมประเทศ ก็ไม่มีความผิดทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตไง แต่นั่นคือการเสียแผ่นดินไหม กล้าพูดไหมไม่กล้าพูดแม้แต่คนเดียวก็ยังไม่กล้าพูดมีแต่นายวีระสมความคิดคนเดียวแล้วนายวีระก็ไปนะครับตอนนี้ก็ไปสมทบแล้วนายวีระกล้าพูดเรื่องนี้บนเวทีไหมก็ไม่กล้าพูดไง ไม่กล้าพูดครับ เพราะอะไรล่ะครับเพราะต้องการเอา แพทองธารออกต้องการโจมตีแพทองธารไง กูไม่สนอย่างอื่นกูไม่มีความเป็นธรรมกูไม่สนว่ามันจะเป็นยังไงไอ้คนนั้นโกงไอ้คนนี้โกงประเทศชาติเสียหายกี่ล้านล้านเป็นหนี้10 ล้านล้านกูไม่สน กูสนอย่างเดียวว่ากูจะล้มชิน กูจะล้มแพทองธารกูจะล้มอิงให้ได้กูไม่สนด้วยประการทั้งปวงทั้งสิ้น เอาเชกเช่นเดียวกัน ในขณะที่มีความผิดอย่างชัดเจนอย่างโจ่งครึ่มซึ่งผมพูดไปแล้วในกรณีของ อนุทินชาญวีรกุล นะครับซึ่งมีส่วนรู้เห็น DSI ยื่นนะครับเรียกสอบปากคำและมีพฤติกรรมชัดเจนจากเรื่องคลิปเรื่องอะไรต่างๆนานารวมทั้งการแอบอ้างสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับอย่างชัดเจนมีคลิปเสียงชัดเจนจนอนุทินบอกว่านั่นคือ AI แล้วถ้าเกิดเขาตรวจสอบแล้วไม่เป็น AI มันจะเป็นยังไงนั่นคือการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพแอบอ้างสถาบัน ชัดเจน และเรื่องนี้ทำให้เห็นว่ามันเป็นการเลือกปฏิบัติแม้กระทั่งศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญควรเห็นว่าเฮ้ยสิ่งนี้อันตรายต่อภาพลักษณ์ของสถาบันมีความเซนซิทีฟมีความเสี่ยงสูงมากนะครับที่จะไปอ้างประโยชน์โดยเอาสถาบันมาเป็นเครื่องมือเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ศาลรัฐธรรมนูญต้องจัดการก่อนอันดับแรก ไอ้ม็อบพวกนี้ที่บอกว่าจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ต้องเดินก่อนตอนแรกทำไมไม่เดิน โดยเฉพาะคลิปอย่างนี้ โดยเฉพาะเสียงชัดเจนแอบอ้างชัดเจน ว่าแอบอ้างสถาบัน ว่าทำเพื่อข้างบนอะไรก็แล้วแต่นะครับในเสียงของคลิป นายอนุทินบอกว่านั่นคือ AI นั่นคือเสียงของ AI ว่างั้นเถอะ ก็ไม่เป็นไรครับ AI มันพิสูจน์ได้เรื่องง่ายๆเลยครับ DSI เขามีเทคโนโลยีที่จะสามารถพิสูจน์ได้ว่านั่นคือเสียง AI หรือไม่เสียง AI แต่ม็อบหรือสลิ่มไม่อนาทรร้อนใจเรื่องนี้เลย อ่ะจริงๆถ้าคุณรักชาติรักแผ่นดินจริงอ่ะทุกผลประโยชน์ที่เสียหายอย่างที่แนวความคิดคุณคิดเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่มันปรากฏชัดขึ้นมาให้เห็น คุณก็ต้องปกป้องถูกไหมครับวันนี้ ตระกูลชิดชอบนะครับโกงที่เขากระโดงเนี่ย และใช้อำนาจหน้าที่ของตัวเองณขณะเป็นรัฐบาลร่วมกับประยุทธ์จันทร์โอชาเป่าคดี และโยกย้ายคดี จนเปลี่ยนจากสภาพตรงนั้นจะให้มาเป็นโฉนด บังคับไปยังกรมที่ดินให้ออกโฉนดให้ และให้นะครับประวิงเวลาเรื่องนี้นะครับเตะถ่วงเรื่องนี้ไป กลายเป็นไปเอื้อผลประโยชน์ให้ ตระกูลชิดชอบเอาถามว่าตระกูลชิดชอบทำธุรกิจอะไรมา เอาสองบริษัทเนี่ยทั้งอนุทินชาญวีรกุลทั้งตระกูลชิดชอบเนี่ยทำอะไรครับประกอบอาชีพอะไรประกอบธุรกิจอะไร พ่อก็เล่นการเมืองลูกก็มาเป็นการเมือง สุดท้ายมาเป็นการเมืองทั้งหมดแล้วก็รวยนับหมื่นล้านสามารถสร้างอะไรก็ได้สามารถใช้อำนาจโกงอะไรก็ได้ โดยที่ใช้อำนาจตัวเองโดยมิชอบแทนที่จะมาพูดเรื่องนี้ให้เห็นว่าปัญหาโครงสร้างของประเทศมันเกิดจากการทุจริตแบบนี้แบบนี้ ถ้าคุณคิดว่าตระกูลชินโกงคุณก็ฟ้องไป และไอ้พวกที่โกงคนอื่นไอ้คนอื่นที่คุณที่เห็นชัดๆว่าโกงเนี่ยทำไมถึงไม่ดำเนินการล่ะ ถ้ารักประเทศจริง ถ้าห่วงใยประเทศจริงเอาสิครับเจาะเลยเอากรณีเนี่ยในกรณีที่แพทองธารถูกให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย คุณช่วยอธิบายหน่อยได้ไหม ว่าในขณะที่แพทองธารกำลังทำงานสอดลับ กับนานาชาติในกรณีที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ถือว่าเป็นอาชญากรของโลก นะครับซึ่ง UN ก็พูด UN ก็ออกมาชี้แจง อเมริกาก็ออกมาสนับสนุนทั่วโลกสนับสนุนหมด เห็นชัดว่านายกแพทองธารณขณะนี้เนี่ยนะครับกำลังจะปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งรบกวนคนไทยอย่างมาก และทำให้ประเทศไทยสูญเสียอย่างมาก แต่กลับไปเข้าข้างนะครับประเทศที่ให้เป็นที่ตั้ง ของแก๊งสแกมเมอร์ ศาลรัฐธรรมนูญมองไม่เห็นเหรอ หรือจตุพรมองไม่เห็นเหรอครับหรือม็อบคปท.หรือสลิ่มมองไม่เห็นว่านี่คือความเสียหายอย่างร้ายแรง เปรียบเทียบกับคลิปที่โอ้โหจะเป็นจะตายให้ได้ชักดิ้นชักงอเนี่ยอ่ะลองเปรียบเทียบกันดูสิ กับสิ่งที่เป็นระหว่างความร้ายแรงนะสแกมเมอร์อยู่ทั้งประเทศเลย ประเทศไทยเนี่ยถ้าไม่ถูกจัดการเรื่องนี้ไม่ตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ตอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยพวกนี้ก็ยังจะใช้เทคโนโลยีในการหลอกคนไทยอยู่ดี แต่ นายกแพทองธารสั่งดำเนินการอย่างเต็มที่สอดรับกับนานาชาตินานาชาติเห็นด้วย กับไม่มีผลอะไรเลยกับไม่มีความดีความชอบกับเอาแค่คำพูดที่เป็นเทคนิคทางการคุย มาพูด มาเจรจาเพื่อให้เราได้ประโยชน์เพื่อรู้ว่าคุณต้องการอะไร มาถึงวันนี้ นายกรัฐมนตรีประเทศที่เป็นประเทศคู่พิพาทก็ต้องการเปิดด่าน เช่นเดียวกัน แล้วทำไมคุณมองไม่ออกล่ะครับแค่นี้มันโง่ขนาดมันควายขนาดนั้นเลยเหรอครับมันจันทานขนาดนั้นเลยเหรอสลิ่ม ที่มองไม่ออกเลยว่าเขาเดือดร้อนเรื่องอะไร แต่กลับไปฟัง กลับไปเห็นชอบ กลับไปสมรู้ร่วมคิด กับจตุพรพรหมพันธ์เห็นชอบกับการฮั้วสวเห็นชอบกับการโกงเขากระโดงเห็นชอบกับการยกพื้นดินไทยให้กับ ประเทศที่เป็นคู่กรณีกัน โดยประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่เห็นจะออกมาโวยวายไม่เห็นจะออกมาพูดอะไร ทั้งที่คนของตัวเองก็พูด ยืนยันชัดเจน แม้กระทั่งไอ้ด็อกเตอร์อานนท์เนี่ยเป็นคนของคุณแท้ๆชัดเจนว่าเป็นคนของคุณเลยล่ะพูดง่ายๆว่าเป็นเหลืองจ๋าเลยเป็นสลิ่มจ๋าเลย มาพูดบอกแล้วว่าเสียผลประโยชน์กันจากอะไรที่ทะเลาะกันจากอะไรจากการที่ประเทศไทยจะทำ Entertainment Complex ชัดเจน และทุกฝ่ายก็ชัดเจนแบบนั้นแม้กระทั่งนะครับอดีต ฝ่ายค้าน นะครับอดีตฝ่ายค้านของประเทศที่เป็นคู่กรณีกับเราเนี่ย ก็ชี้ชัดอย่างนั้น แต่กลับไม่นำพาอะไรเลยครับไม่นำพาอะไรเลยไม่สนใจอะไรเลยกูจะเอาประเด็นนี้ประเด็นเดียว ทำให้ประเทศชาติเสียโอกาสไหม ในการประสานงานในการประสานความร่วมมือต่างๆเนี่ยกับนานาชาติที่เขากำลังจะมาจัดการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เขาก็ไฟเขียวมีสำนักงานอะไรต่างๆแทนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะเห็นพิจารณาว่านี่มันคือภัยร้ายแรงสำหรับประเทศไทยกลับไปปลดคนที่กำลังดำเนินการกำลังปราบปราม งงไหม นี่มันสองครั้งสองคราแล้วนะ นายกรัฐมนตรีจะจัดการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปราบปรามยาเสพติดแต่ศาลรัฐธรรมนูญกลับมาระงับ นายกกับเรื่องที่แม่งเป็นขี้หมูราขี้หมาแห้งแล้วบอกว่านี่คือการผิดจริยธรรมแล้วเวลาพวกคุณผิดจริยธรรมทำไมแม่งไม่พิจารณากันวะศาลรัฐธรรมนูญถามหน่อย ทำไมมึงอยู่กันเฉยๆทำไมมึงไม่อะไรเลยครับในกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่สนใจอะไรเลยความเสียหายช่างหัวมันแต่กูจะเล่นตระกูลชิน ถามหน่อยวันเนี้ย ถ้าเป็นผมนะ ผมแจ้งความแม่งผิดจริยธรรมร้ายแรงแล้วนะเอื้ออำนวยความสะดวกนะครับสกัดกั้นนะครับคนที่จะไปปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และปราบปรามยาเสพติดผมแจ้งความเลยนะครับถ้าเป็นอย่างเงี้ย ถ้าผมเป็นพรรคเพื่อไทยจริงๆผมก็ทำอย่างนั้น มันเห็นชัดไง มันเห็นชัดว่านี่คือการกระบวนการในการขัดขวางการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของศาลรัฐธรรมนูญและของบรรดากลุ่มม็อบ ผมก็อยากให้รัฐบาลไปดำเนินการอย่างนี้นะแจ้งความดำเนินคดีนะครับนี่คือการสมรู้ร่วมคิดกับคนต่างชาติกับต่างชาตินะครับซึ่งรัฐบาลกำลังจะดำเนินการในการกวาดล้างคอลเซ็นเตอร์ แต่พวกคุณกลับมาไล่นายกกลับมาไล่คนที่กำลังจะไปปราบปรามไปไล่เจ้าหน้าที่ออกเท่ากับคุณเห็นด้วยสมคบคิด สมคบคิดในการฮั้วกันเลยในการปกป้องผลประโยชน์ของ ประเทศอื่นไม่ใช่ประเทศไทยเห็นชัดครับ แล้วคุณจะบอกยังไงคุณจะพูดยังไงในเมื่อวันนี้พวกคุณโฟกัสทั้งคอมเมนต์ทั้งอะไรต่างๆสลิ่มให้นายกลาออกนายกลาออก แพทองธารอุ๊งอิ๊งลาออกต้องลาออกเท่านั้นกูไม่สนอย่างอื่นทั้งที่เขาทำผลประโยชน์ให้กับประเทศชาติปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติแต่พวกคุณทำอะไรครับ พวกคุณมาไล่เขา เท่ากับไปส่งเสริมแน่นอนครับไปส่งเสริมประเทศที่เป็นคู่กรณีกันเนี่ย ให้ได้รับประโยชน์ถูกไหมครับเพราะเขาเดือดร้อนเพราะเขามีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เพราะเขามีคาสิโน ใครเสียประโยชน์ประเทศไทยเสียประโยชน์แต่คุณกลับไปปกป้องเขาโดยการไปไล่นายกรัฐมนตรี แปลกไหม คุณว่ามันแปลกไหมคุณว่ามันเพี้ยนไหม อันเนี้ยสลิ่มช่วยตอบหน่อยว่าทำไมถึงไม่ไปดำเนินการทำไมเรื่องนี้พวกคุณถึงเอาแต่ไล่นายกอ่ะ ทำไมไม่คิดถึงเหตุถึงผลน่ะ ว่าเฮ้ยเขาก็กำลังจะปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์นานาชาติก็ให้ความร่วมมืออย่างดี ทำไมถึงไม่ทำ ทำไมถึงไม่เห็นด้วยทำไมถึงไม่สนับสนุน กับไอ้แค่คำพูดที่คุณไปตีความกันเองว่านี่คือการขายชาติแล้วมันเสียหรือยังและขั้นตอนมันก็เป็นของทหารทั้งหมดในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ตามตะเข็บชายแดนไม่เห็นจะมีอะไรเลยครับ เขาก็เจรจากัน รัฐบาลที่เป็นคู่พิพาทกันนะครับโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐเขาก็คุยกันประสานงานกัน นายกแค่ช่วยว่าต้องการอะไรไหนเราจะเปิดด่านยังไงเราจะไปยังไงเดินยังไงเพราะอะไรครับเพราะคุณมองว่าเฮ้ยเราจะไปเสียประโยชน์หรอไม่ใช่ครับ ที่นายกรัฐมนตรีพูดแบบนั้นคุณต้องเข้าใจก่อนว่าเอาตามตะเข็บชายแดน ผู้นำของประเทศเพื่อนบ้านเป็นคนพูดเองว่า ประเทศไทยเนี่ยได้ดุลการค้าจากเขาเนี่ยปีละ 40,000 ถึง 50,000 ล้านถูกไหมครับ ตามตะเข็บชายแดนนะ มูลค่า 40,000 ถึง 50,000 ล้านนายกรู้ว่าถ้ามันเสียเงิน 40,000 50,000 ล้านไปเนี่ยต่อปีเนี่ยมันจะเกิดทำให้เศรษฐกิจชะงักกันแน่นอนนี่คือการบริหารไง เขาจึงต้องคุยและถามว่า คุณต้องการอะไร ด่านก็จะได้เปิดเราก็จะได้ประโยชน์เพราะตัวเราได้เปรียบ แต่สิ่งที่เราเสียเปรียบคืออะไรครับคือคนไปเล่นพนัน คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แต่ที่เราจะเปิดนี่เราจะเปิดทำไมครับ เปิดเฉพาะค้าขายก็ว่ากันมา เอาเฉพาะค้าขายนะถ้าใครจะข้ามไปเล่นถือเงินเกินกว่านี้เราไม่ให้ข้ามไปนะ มันก็เป็นไปได้ในข้อตกลงในข้อเจรจา ถูกไหมครับมันแค่นี้เองมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรที่โอ้โหจะเป็นจะตายนายกต้องลาออกทั้งที่ภาระหนักหนาสาหัสในการ ต้องหาเงินเข้าประเทศต้องป้องกันนะครับผลประโยชน์ของประเทศทำยังไงอะไรยังไงแต่พวกคุณแม่งแค่เห่าอย่างเดียวสลิ่มแค่เห่าอย่างเดียว สลิ่มไม่ทำอะไรกูมีหน้าที่เห่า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 หอน หอนเพื่ออะไรเพื่อความสะใจของกูเพราะกูเกลียดตระกูลชินคนอื่นโกงทำลายชาติขนาดไหนช่างหัวพวกมึง แต่กูจะเอาอีอิงออกกูไม่ชอบมันกูเกลียดมันทั้งที่มันกำลังทำประโยชน์รักษาผลประโยชน์ให้กับประเทศชาติกูก็ไม่สน ศาลรัฐธรรมนูญกูก็ไม่สนเพราะกูมีหน้าที่ดูแลกฎหมายกูก็จะพูดแต่กฎหมายประชาชนจะไม่มีแดกไม่มีกินช่างหัวประชาชนมัน ประชาชนจะอดอยากก็ช่างมัน ประเทศจะเสียโอกาสก็ช่างหัวมันแต่กูจะเอาไอ้อีอิงออกก่อน เพราะกูเกลียดมันกูไม่ชอบมันเพราะมันเป็นลูกทักษิณ เนี่ยเป็นเหมือนกันหมดเลยสันดานแบบเดียวกันเลย สันดานอิจฉาริษยา สันดานที่เห็นคนอื่นได้ดีกว่าตัวเองไม่ได้เห็นคนอื่นมีความสามารถไม่ได้จะเป็นจะตายชักดิ้นชักงอนี่ไงสันดานสลิ่มไง ไม่ได้มองถึงเหตุและผลเลยว่าเฮ้ยถ้า เขาปราบปรามยาเสพติดและ นะครับต่างชาติ ให้ความร่วมมืออย่างเดียวมันจะขยายวงและเป็นการปกป้องคนไทย จากกระบวนการค้ายาเสพติดจากกระบวนการ call center จากกระบวนการที่สูบเงินของประเทศไทยออกไปนอกประเทศ แทนที่จะ happy แทนที่จะดีใจเฮ้ยเรื่องนี้มันก็ดีไว้ทำทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเรื่องในประเทศก็ว่ากันไปสถานการณ์มันไม่ได้คับขันถึงขนาดประเทศล่มจมหมายความว่าประเทศไม่ได้เสียอะไรเลยดินแดนก็ยังไม่ได้เสียอะไรก็ไม่ได้เสีย ท่านถ้าแพทองธารยกแบบโจ่งครึ่มให้เห็นเลยว่านี่ยกให้เรียบร้อยแล้วมีคำสั่ง ยกให้เลยเนี่ย ผมจะไม่ว่าเลยนะถ้าพวกคุณออกมาขับไล่แต่อันนี้ผลนั้นไม่เกิดขึ้นเลยยังไม่มีอะไรที่สูญเสียเลยเรามีแต่ได้กับได้เราได้ช่องทางในการปราบปรามของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เราได้สกัดกั้นไม่ให้เงินออกไปนะครับนอกประเทศ เรามีแต่ได้กับได้แต่เสือกมาไล่ออกงงครับ อ่ะช่วยตอบได้ไหม สลิ่มช่วยตอบได้ไหม ว่าทำไมถึงไม่ดำเนินการตอบมาเลยครับโดยเฉพาะไอ้จตุพรพรหมพันธ์มึงบอกมา ว่าทำไมพวกมึงที่บอกว่าเป็นกลางที่บอกว่าทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินทำไมถึงไม่ดำเนินการอ่ะ ไม่ว่าจะเรื่องประยุทธ์จันทร์โอชานะครับไม่ประท้วงพื้นที่ช่องสายตะกู และให้มีการตั้งบ่อนคาสิโนอันนี้ประการแรก ประการที่สองเราเสียแผ่นดินไทยเนี่ยนะครับโดยเฉพาะรัชกาลที่5ทรงพระราชทานที่ดินนะครับเขากระโดงเนี่ยให้เป็นที่ดินการรถไฟแล้วตระกูลชิดชอบโกงทำไมมึงไม่ทวง เรื่องสว ที่เป็นเรื่องคอขาดบาดตายเรื่องใหญ่ของประเทศทำไมถึงไม่ดำเนินการทำไมถึงไม่ออกมาประท้วงและไม่พูดบนเวทีไม่พูดเชิญชวนให้ประชาชนออกมาต่อต้านไอ้พวกหัวสวนี้เพราะอะไรเพราะได้รับเงินมาใช่ไหม เพราะได้รับเงินมาใช่ไหมครับจึงเป็นแบบนั้น ก็เลยไม่พูดถึงประเด็นนี้กูโจมตีแพทองธารอย่างเดียวเรื่องอื่นช่างมัน ถ้าอย่างนั้นพวกคุณแม่งก็เป็นคนดอกทองอ่ะ แม่งก็เป็นคนที่เลือกปฏิบัติ เป็นคนอิจฉาริษยาเป็นคนที่ไม่พอใจคุณลองไปมองตัวคุณดูซิว่าคุณเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ลองคิดดูทำไมเรื่องนี้กูไม่ทำวะทั้งที่สูญเสียเรื่องประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ยกที่ดินให้กับประเทศที่เป็นคู่กรณีกันอยู่ขณะนี้ร้ายแรงมากไหมร้ายแรงมาก เรื่องฮั้วสวร้ายแรงไหมโคตรร้ายแรงเลยครับมันจะเปลี่ยนเลยครับมันจะเป็นการทุจริตที่ใหญ่ที่สุดในโลกและเป็นการควบคุมประเทศนี้ทั้งประเทศแต่เสือกไม่ทำเสือกไม่หือไม่อือกัน เขากระโดงเป็นพื้นดินของประเทศไทยและองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5พระองค์ทรงพระราชทานให้ ถูกตระกูลชิดชอบโกงแต่ไม่พูดกันเลยมึงรักแผ่นดินเหี้ยๆแบบนี้เหรอครับ อย่ามาดัดจริตต่อไปเลยมึงพูดความจริงสิที่ผมด่าพวกคุณเนี่ยนะ ไม่ใช่เพราะอะไรนะก็เพราะมึงเลือกปฏิบัติแบบเห็นๆไงถ้ามึงเป็นกลางจริงมึงทำสิไม่มีใครพูดได้เลยนะสลิ่มถ้ามึงออกมาเรียกร้องเรื่องเขากระโดงมึงออกมาเรียกร้องสวมึงออกมาเรียกร้องที่ประยุทธ์จันทร์โอชายกแผ่นดินให้ประเทศที่เป็นคู่กรณีกูจะไม่ว่าเลยกูว่ามึงไม่ได้เลยแต่นี้แม่งไม่พูดกันสักคำถามตัวเองว่าตัวเองมึงมีความเป็นธรรมหรือยัง มึงมีจริยธรรมมึงมีคุณธรรมหรือยัง ถามนะครับ